สวัสดีครับหมอหนุ่มนะครับนายแพทย์ไพสิทธ์จกูลก้องสมุทรนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิวทริชันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหมอเรียนจบเรื่องของปริญญาโทครับทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับ antiaging american board a n ท i a g i n g นะครับแล้วก็เรียนต่อที่ประเทศอังกฤษครับที่คณะแพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยครับ UCL นะครับก็ไปเรียนทางด้านนิวทริชันโดยตรงเลยนะครับ วันนี้ครับก็จะมาพูดนะครับเรื่องของสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับในบ้านเรานะครับแล้วก็ในต่างประเทศด้วยเนี่ยไปทั่วโลกแล้วนะครับสมุนไพรที่หมอจะพูดถึงตัวนี้ก็คือถังเช่านะครับหรือบางคนเรียกว่าตังถังเช่านะครับทีนี้พูดถึงเรื่องของประโยชน์ในทางคลินิกนะครับงานวิจัยในทางวิทยาศาสตร์พบว่าการรับประทานถังเช่าเนี่ยช่วยเรื่องของ เพิ่มเรื่องของพลังงานนะครับเรื่องของ Energy เ,เพิ่มพลังงานในระดับเซลล์นะครับเพราะพบว่าสารอะดีโนซีนที่อยู่ในถังเช่านะครับที่จริงถังเช่าก็คือเป็นเหตุชนิดหนึ่งนะครับเวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยก็ไปสร้างพลังงานในระดับเซลล์พลังงานในระดับเซลล์เนี่ยเรียกว่า ATP นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องอาการอ่อนเพลียเรืร้อรังการรับประทานถังเช่านะครับก็จะช่วยทําให รู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะครับมีพลังมากขึ้นนะครับอันที่2ก็จะมีงานวิจัยเกี่ยวกับในกลุ่มที่เป็นนักกีฬาออกกำลังกายแล้วก็มีงานวิจัยทางคลินิกครับพบว่าในคนที่รับประทานถังเช่าแล้วก็ออกกําลังกายเพราะพบว่ามีความสามารถสมรรถภาพในการออกกําลังกายเนะี่ยที่มากขึ้นนะครับแล้วก็การใช้ออกซิเจนใน ระหว่างที่ออกกาลังกายครับมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับแล้วยังพบว่าการรับประทานถังเช่าเนี่ยช่วยลดอาการอ่อนเพลียอ่อนของผ่นล้านะครับหลังออกกําลังกายกลไกของมันก็คือว่าไปช่วยลดการสะสมของกรดแลคติกนะครับที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อนะครับเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเกิดจากการมีการสะสมของกรดเลคติกนะครับถังเช่าก็จะไปลดกรดเล็กติกนะครับที่อยู่ในกล้ามเนื้อนอกจากน,น,นั้นจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ ไตนะครับเกี่ยวกับเรื่องไตเนี่ยมีงานวิจัยตั้งแต่ประมาณตั้งแต่ปี2 0 0พนะครับเ,เป็นงานวิจัยในหลอดทดลองใน animal study และในปัจจุบันก็มีงานวิจัยในคนด้วยนะคระับพบว่าคนที่มีปัญหารเรื่องของไตทำงานบกพร่องนะครับการรับประทานถั่งเช่าเนี่ยก็คือจะช่วยลดระดับของยูเรียที่อยู่ในเลือดนะครับแล้วก็ลดระดับคริตินินนะครับที่อยู่ในเลือดนะครับนอกจากนั้นเนี่ย างานวิจัยยังพบว่า,าคนที่รับประทานถังเช่านะครับก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดเป็นว mm ีนน่ไฟโบซิสก็คือเป็นพังผืดที่ตายด้วยนะครับน mm hmm. อกจากนั้นนะครับการรับประทานถังเช่านะครับก็ยังมีงานวิจัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอน้ําตาลในเลือดนะครับพบว่าคนที่มีปัญหาภาวะเรื่องของเบาหวานนะครับหรือน้ําตาลในเลือดสูงนะครับก่อนที่จะเป็นเบาหวานการรับประทานถังเช่าครับช่วย ทำให้ความไวของฮอร์โมนอินซูลินนะครับทำงานดีขึ้นนะครับอินซูลินก็เป็นฮอร์โมนหนึ่งที่สร้างจากตับอ่อนนะครับก็เป็นตัวที่เอาน้าตาลเข้าเซลล์เราถ้าเซลล์เราตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสี่ยงของโรคเบาหวานก็จะน้อยลงนะครับนอกจากนั้นจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของไขมันนะครับในเลือดเพบว่าการรับประทานถังเช่านะครับก็คือช่วยลดของ,ของคอเลสเตอรอลรวมนะครับแล้วก็ช่วยลด อคอเลสเตอรอลตัวเลวนะคระับท <LD L> like ี่เรียกว่า LDL นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปตรวจเลือดถ้าเราพบว่า LDL คอเลสเตอรอลของเราเยอะนะครับก็จะทำให้เราเสี่ยงเออ่เป็นโรคถุงกับโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับหรือเส้นเลือดหัวใจหรือเส้นเลือดสมองติดด้วยเออ่ข้อได้เสียข้อได้เสียเซนเซนสิตเนี่ยตัวที่มีงานวิจัยเยอะครับเขาเรียกว่าเวลาเราเลือกเนี่ยเราเลือกตัวที่เป็นไซแคน C S C C S C เนี่ย เราดูจากส่วนประกอบคืคอสารออกฤทธิ์ที่สำคัญนะครับะจะมีอะดีโนซีอยู่ที่ประมาณ0.14มีแมนิทอลอยู่5เนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกถังเช่าก็เราควรที่จะเลือกผ่านถังเช่าที่มีงานวิจัยทางคลินิกนะครับเป็นถางเช่าแท้นะครับแล้วก็อาจจะดูที่นามสกุลมันนะครับอันที่สองเราก็ต้องเลือกถังเช่าที่ผ่านการรับรองขององค์การอาหารและยานะครับ ก็ออยไทยนะครับรับรองทันได้ปลอดปลอดภัยนะครับอันนี้3ต้องเลือกจากผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ดูแล้วไม่มีเรื่องของเจือปนนะครับกุมพวกสารโลหะหนักนะครับที่ปนเปื้อนอยู่ในดินนะครับ